Yeah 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 ไม่ค่อยได้ยินปะออกไปคุยกัน outside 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 the party ข้างในมันมืดแค่อยากให้เธอมอง my eyes my eyes my eyes
ฮัลโหลก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมก็จะมาแจก ซี เอ็ม ดี ตัวใหม่นะครับ เป็น ซี เอ็ม ดี ตัว Header นะครับ ก็เป็น ซี เอ็ม ดี ที่ทะลุทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ เปิดโปรแกรมมาแล้วก็ใส่คีย์ได้เลยนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกสองโหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกด X หรือ CR นะครับ สำหรับ ซี คิง เอ็กซ์ ดี ก็จะเป็นกด X นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นโหมดกด X นะครับ หลังจากนี้โปรแกรมก็จะทำงานนะครับ แล้วรอโปรแกรมหายไปนะครับ ส่วนใครที่สนใจโปรแกรม crack หรือว่า product ของทางร้านนะครับ ก็ฝากเว็บไซต์ไปด้วยนะครับ X Line Store นะครับ ก็มีโปรแกรม โปรแกรมหลายเกมนะครับ ก็จะไม่ว่าจะเป็น Free Fire FiveM Valo นะครับ ก็มีครบทุกเกมนะครับ ก็ฝากเว็บไซต์ไปด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ถูกนะครับ ขอบคุณครับ
ธรรมชาติและฉันสนแค่เธอมันเธอจะสนแค่ฉันเหมือนกันรอยยิ้มแต่เต็มไปด้วยพลัง แล้วใครจะรู้ว่าเราจะช้ำเท่าไร ฉันเพียงแค่ปล่อยจักรวาลพาไป ก็มันพาเรามาตรงนี้ให้ได้มาเจอคนคนนี้ และฉันรู้สึกมันไม่ง่ายได้เลย ให้ฉันมาเจอกับเธอได้ไง และฉันก็คงจะทนไม่ไหว แต่เมื่อกี้นะเธอพูดไร พูดไร ไม่ค่อยได้ยินปะออกไปคุยกัน outside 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 the party ข้างในมันมืดแค่อยากให้เธอมอง my eyes my eyes my eyes กลัวว่า